สวัสดีค่ะ นี่เราถึงแล้วนะคะ ก็คือไอ้นี่สนามเขาเรียกว่าอะไร ชิกุกุเหรอ ชิกุกุ Park นะคะ ซึ่งสนามนี้ก็จะมี ทุกอย่างเลยนะคะ น่าจะเป็นร้านขายของอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ที่จอดรถ มีออนเซ็นนะคะ มีร้านอาหาร แล้วก็มีกีฬาต่างๆ คนแก่ คนแก่ยันคนเล็ก อันนี้เรามา park นะคะ park นี้ก็มีหลายส่วนนะคะ เดี๋ยวได้ มีสนาม มีสไลด์ให้เล่นหลายส่วนนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราลมแรงเราก็เลยเอาผ้าห่มหมอนเสื่อ ผืนใบมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน เราไปดูบรรยากาศ นานา ไปดูไหมตรงนี้ ไปดูบรรยากาศเนี่ย สไลด์นะคะ มี 1 ถึง 2 อันนี้สำหรับเด็กเล็กนะคะ เด็กสามารถขึ้นเองได้ อันนี้เด็กใหญ่นะคะ มันจะมีใหญ่มากกว้างไปถึงฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปแล้วมีสนาม มาส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนตึกนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นออนเซ็นแล้วก็เป็นร้านอาหาร ก็ขายของด้วยนะคะผักผลไม้ มีทุกอย่างค่ะ รอ ตอนนี้เรากำลังกินปิกนิกกันนะคะ วันนี้มีสปาเกตตี้
カチコチこれ。
สปาเกตตี้นะคะตอนนี้นายไม่จังฟาดอะไรอะทะเลใช่ไหมทะเลหมดไปแล้วนะ
これカチコチ。
กินของหวานแล้วไม่รอใครนะคะ สายตายาวด้วยนะคะแล้วก็ กล้องเวลาถ่ายจะได้เสถียร
やめろ。あ、出てきた。